สวัสดีครับ สวัสดีกับพวกกับผมช่องตุ้ยพาเลาะชาแนลนะครับ คลิปนี้เราก็ มาต่อกับ EP แรกครับผมตอนนี้ก็ครับก็พาแม่มาฉีดยาครับที่ปากช่องนานาครับผมก็เพิ่งมาถึงสักครู่ครับผม ไปอยู่นะครับ ตึกใหม่ครับ ครับหลังตึกใหม่ครับ ตอนนั้นก็ตึกเก่าครับท่านผู้ชม ตึกเก่าครับ ก็ ฉีดเสร็จก็รอเข็มสุดท้ายครับอีกนานครับผม ครับวันนี้ก็เพิ่งมาถึงอีกสักครู่ครับไปด้วยเดินรับบรรยากาศครับ ครับผม นี่ ไม่ไหวครับต้องเดินตากแดดครับเย็น อากาศหนาวครับ ไปเดี๋ยว พามาดู น้ำไม่มีครับขนุน รถเยอะมากครับวันอาทิตย์ เดี๋ยวผมมาอัปเดต ดูด้านหน้าครับ ก็รถสัญจรไปมาก็รถเยอะครับ ก็ฉีดยาอยู่ตึกใหม่ครับท่านผู้ชม โอ้ดูวันอาทิตย์ครับผม รถเยอะมากเลยครับ ไม่รู้ว่าเขามาจากไหนกันครับ จะเดินทางกลับกรุงเทพหรือเปล่า ครับพรุ่งนี้ก็วันจันทร์แล้วครับ วันจันทร์ ต้องยืนตากแดดครับอยู่ในร่มหนาว ผมว่าประมาณวันจันทร์คนเยอะเลยครับ จันทร์ เยอะ อากาศร้อน ต้องยืนตากแดดครับหนาว ฝากกดไลค์กดแชร์ครับผมช่องตุ้ยพะเลาะชาแนลครับ วันนี้ครับวันบรรยากาศวันอาทิตย์ วันหยุดสัปดาห์ครับ วันนี้ก็เริ่มทำงานแล้วครับผมวันจันทร์ ครับ ตึกใหม่ครับ ตึกใหม่ ครับ นี่ดูดอกเข็มดอกเข็ม ปลาซิวครับท่านผู้ชมปลาซิว นี่ก็ต้นอะไรครับผม สวยงามครับ ฝั่งนู้นก็เป็นที่จอดรถครับ รู้ว่าประมาณกี่ชั้นครับ ฝั่งจอดรถ จอดทางบนก็มีครับ หนึ่ง สอง สาม ชั้นวะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกชั้นหรือเปล่า หกชั้น เจ็ดชั้นครับ ประมาณหกชั้นนี่แหละ คร่าวๆครับท่านผู้ชม ไป โอเคครับผม เราก็มาอัปเดต คร่าวๆครับ ครับ อากาศดีครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องตุ้ยพะเลาะชาแนลครับผม คลิปนี้ก็ สวัสดีครับ